ตั้งแต่ไปหาหมอ จนกลับมาไหนดูหน้าตาหน่อย โอ้ยแมวน้อยตัวนิดเดียวเป็นนิ่วแล้วเหรอลูก ค่ะ ครับครับลูกไม่มีอาหารนิ่วกินเลยลูก เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ครับครับลูกไหนดูซิดูหน้าตาสิ ยังไม่เห็นหน้าตากันชัดเจนเลย ตั้งแต่ไปหาหมอ จนกลับมาไหนดูหน้าตาหน่อย โอ้ยแมวน้อย แมว แมวแมวน้อยเหรอลูกแมวน้อยตัวนิดเดียวเองลูก ตัวนิดเดียวเอง แมว แมวแมวไหนดูสิลูกผ่าตัดเป็นไง โอ้นี่ผ่าตัดแผลผ่าตัดผ่านิ่วนะคะ ดู ครับตัวนิดเดียวเป็นนิ่วแล้วเหรอลูก อ๋อ ตัวนิดเดียวเป็นนิ่วแล้ว ไม่มีอาหารนิ่วด้วย ไม่มีอาหารนิ่วด้วย ส่งอาหารนิ่วให้กับน้องมีโอได้นะคะน้องมีโอค่ะ อาหารนิ่วนะคะ พอดีแม่เกียงไม่ได้ไปกับหลาน แล้วก็หมอเขาบอกว่าต้องกินอาหารนิ่วแม่เกียงก็เลยบอกว่า ให้ทางโรงพยาบาล จัดให้น้องหน่อยทีนี้หลานก็ออกมาแล้วนะคะ ครับครับลูกไม่มีอาหารนิ่วกินเลยลูก ทำไงดีฮะ ทำไง อืม ส่งอาหารนิ่วให้หนูได้นะครับ มีโอน้อย เยอะอุ้ยตัว ตัวนิดเดียว ตัวนิดเดียว อืม ไปไปเข้าห้องหนูไป เข้าห้องหนูนะ ไหนดูสิดูหน้าสิหันหน้ามาสิ หันหน้ามาเอ้ยหน้าตาน่าเอ็นดูจังเลยลูก น่าสงสารจังเลย แม่เกียงก็คงจะต้องเลี้ยงไว้นะคะเพราะว่าน้องต้องกินยา ต้องมีคนดูแลนะคะ ต้องกินยา อืม อีกหนึ่งชีวิต ต้องดูแลกันอีกต่อไป มีโอเหรอลูกมีโอ ไปครับครับลูกครับครับไปไปไปห้องหนูนะเข้าห้องหนูนะไป อ่ามาห้องหนูแล้ว ห้องหนูไม่มีอาหารเลยลูก กินอะไรดีล่ะคะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หิวเหรอลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยได้กินอาหารนิ่วละ ของสมชายเหลืออยู่กระป๋องหนึ่งพอดีนะคะแม่เคียงพอดีที่เคียงให้สมชายกินไม่หมด มาเห็นพอดีหนึ่งกระป๋องนะคะ ต้องการทั้งอาหารเม็ดอาหารเปียกนะคะให้น้องมีโอนะคะสงสัยหิวมากเลยกินใหญ่เลยนะ น้องมีโอนะคะ สมาชิกใหม่ของเรา ไม่รู้ว่าเจ็ดสิบห้าหรือเจ็ด เจ็ดสิบหกกันแน่ ต้องไปนับดูอีกทีนะคะ หิวกินใหญ่เลย เอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ๆทั้งหลาย พี่ๆทั้งหลายนี่จะมาแย่งกินหมด จะเอามือไปล้วงดึงออกมากินนะคะ เลยต้องใส่ชามไปไว้ตรงโน้น ตรงโน้นนะคะ มี มี มีสะกิด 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 น้ำข้าวสะกิดน้อง ให้อยู่กรงข้างนอกก่อนนะคะ ให้อยู่กรงนี้ก่อนนะคะ จะยังไม่ปล่อยนะ ให้อยู่ในกรงก่อน อยู่กับพี่ๆข้างนอกเนี่ยค่ะ พี่ข้าวตัง พี่ข้าวตัง ข้าวสุก ข้าวปั้น โอ้บางทีนึกชื่อลูกก็นึกช้านะคะ สมองมันช้าแล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้สมองช้าแล้ว นึกชื่อลูกก็นึกช้า แต่ว่ารู้จักชื่อลูกหมดเลยนะคะ นึกช้า ข้าวสุกไม่เอาลูก ข้าวสุกไม่เกเร สมชาย กล้วยหอม กะหล่ำ ผักกาด ไม่ใช่ผักกาดนะคะ <laughs> ใบตอง ต้นกล้า ข้าวตังนะคะ ข้าวเหนียว น้ำข้าวนะคะ ทีนึกชื่อลูกก็นึกช้า สมองทำงานช้าตอนนี้ สมองเริ่มทำงานช้า แก่แล้ว กินใหญ่เลย หิว หิวกินใหญ่เลย อยู่ตรงนี้นะ อยู่ห้องนี้นะลูก อยู่ห้องนี้นะ ห้องของข้าวตังนี่นะ สงสัยอะไร มิโอ สงสัยอะไรลูก ฮะ มิโอ สงสัยอะไรลูก เอ็นดูจังเลย ฮะ ให้เอ็นดูจังเลยเนี่ย เด็กน้อยเนี่ย แก้มป่องๆเนี่ย หืม นอนซะลูก นอนซะ นอนซะนะ กินข้าวแล้วนอนซะ กินไม่หมดเหรอ กินไม่หมดเหรอลูก โอ้ยหน้าตาน่าเอ็นดู ถ้าช่วยไม่ทันวันนั้นแย่เลยนะคะ วันนั้นโชคดีมากที่แม่เกียงไปรับน้องถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ได้รู้ข่าวว่าน้องมีโอเนี่ยไม่สบาย เอ่อ นอนนิ่งนะคะแม่เกียงก็ได้เอารับน้องไปโรงพยาบาลด้วยนะคะ สุดท้ายน้องก็เป็นนิ่วนะคะ คุณหมอต้องผ่าตัดด่วนเลยนะคะ เป็นนิ่ว ว่าน้องถึงกับช็อกเลยนะคะ ตอนมาถึงโรงพยาบาลน่ะช็อกเลยนะคะ
น้องฉี่ไม่ออกนะคะ น้องปวดจนช็อกนะคะ
และส่วนน้องน้องแมวของเอ่อครูน้อยเอ้ยของน้อยนะคะ เพื่อนของครูนุกอะค่ะ ที่อยู่อุดรนะคะ ชื่อน้องบุญทวีนะคะ น้องบุญทวีเนี่ยก็เอ่อที่เป็นกระบังลมฉีกนะคะ แล้วมันไปโดนกับตับนะคะ ตับก็ไปดันที่ปอดอีกนะคะ ทำให้คุณหมอต้องผ่าตัดด่วนเช่นกันนะคะ ตอนนี้น้องก็ผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็อาการก็ทรงๆอยู่นะคะ อยู่ในตู้ออกซิเจนอยู่นะคะ ผ่าตัดได้สองสามวันนี้แล้วนะคะ สองวันนี้สามวันนี้เนาะประมาณนี้นะคะ ก็คุณตาคุณยายหมอ รับเคสคนเดียวทั้งหมดเลยนะคะ ของน้องบุญทวีนะคะ น้องบุญทวีแมวของแม่น้อยอะค่ะ แม่น้อยครูนุกที่อุดรนะคะ คุณตาคุณยายหมอก็รับเคสคนเดียวทั้งหมดเลย ต้องอนุโมทนาบุญคุณตาคุณยายหมอด้วยนะคะ คุณหมอโทรมาก็บอกว่าน้องยังหายใจกระแทกอยู่บ้างนะคะ แต่ยังตู้ออกซิเจนอยู่นะ เพราะว่าน้องเป็นค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ค่ะ เจอแมวน้อย แมวน้อยไม่สบาย แมวน้อยเจ็บป่วย ก็อดไม่ได้นะคะ คนรักแมวเนี่ยก็อดไม่ได้จริงๆนะคะ เนี่ยท้องผ่าตัดเห็นไหมคะ รอยผ่าตัด อดไม่ได้จริงๆนะคะ สงสาร สงสารน้อง ต้องช่วยเหลือนะคะ ต้องยื่นมือไปช่วยเหลือเนาะ เพราะว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตานะคะ คนละไม้คนละมือช่วยกันนะคะ ทำให้ได้ค่ารักษานะคะ น้องมีโอเนี่ยค่ารักษาแม่เกงยังไม่ได้เรียบเรียงนะคะ ดูน่าจะขึ้นเกือบเกือบสองหมื่น ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณสองหมื่นประมาณหรือเกือบเกือบสองหมื่นเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ น้องเอ่อค่อนข้างจะเป็นเยอะนะคะ ตอนไปหาหมอครั้งแรกนะคะ ถึงกับช็อกเลยนะคะ คุณหมอเลยต้องตรวจตับนะคะ ตรวจตับตรวจ อะไรทุกอย่างร่างกายของน้องหมดเลยนะคะ ตับน้องก็ปกตินะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ มีโอ มีโอลูก นอนซะลูกไป นอนซะนะไม่กลัวนะ นี่คือบ้านหนูนะลูก บ้านหลังใหม่ของหนูนะ ไม่ต้องกลัวนะลูก มีโอนะ เออ ไม่ต้องกลัวนะ บ้านหลังใหม่ของหนูนะลูก เด็กน้อยผู้อาภัพ เด็กน้อยผู้น่าสงสาร เลือกเกิดไม่ได้ ที่ต้องเกิดเป็นลูกแมวจรนะลูกนะ ขู่มีขู่พี่เขาตังนะคะ พี่เขามาแล้วขู่ นอนซะลูกป่ะ นอนซะนะ นอนซะนะ ไม่ต้องขู่เขาหรอกลูก นอนซะนะ เออ นอนซะคนเก่งนอนนะ